สาวตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์
สาว
ปัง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 หนูเข้าใจแล้วป่ะ
หนูเข้าใจ
เหมือนแม่ป้อมตอนนั้นใช่ไหมคะ
ตอนไหนมึงไม่ต้องเสือก
นักธรรมชาติจังเลยอ่ะฉันจะถ่ายรูปกับพี่ชม
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้นะคะหวานเจี๊ยบจะพาทุกคนนะคะมาดูเบื้องหลังการทำงานของแม่ชมกันค่ะหวานรู้ค่ะว่าทุกคนต้องคิดถึงแม่ชมแน่ๆเลยซึ่งวันนี้เนี่ยแม่ชมเขาจะมาออกงานแบบยิ่งใหญ่แบบ
การเดินพรมแดงกันนะเมื่อกี้
มีพรมแดงกรุบๆด้วยเรามาในนามของโรสโกแล้วก็เป็นคอลลาเจนของสักนะนั่นเองค่ะงานนี้ค่ะโรสโกนี่นะคะยิ่งใหญ่มากนี่แล้วเขามี standee ด้วยค่ะ
เราต้องไปประชันสักหน่อยไหมคะ
ไม่ต้านค่ะแม่ชมทั้งโห
เทียบหน่อยต้องเทียบหน่อยนะ
ยังไงยังวาซันอ่ะเราไปดูเบื้องหลังงานก่อนที่จะเริ่มกันดีกว่าค่ะทุกคนที่แล้วเขาก็ยิ่งใหญ่มากคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมมางานที่นี่เดี๋ยวจะมีตัวแทนที่แบบแต่งตัวกันฟู่ฮู้มากแบบยิ่งใหญ่เป็นเดรสราตรียิ่งกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนนะขึ้นไปหาพี่ชมกันแล้วก็ไปดูข่าวว่าวันนี้พี่ชมใส่ชุดอะไรนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็อาจารย์เอกกับพี่ป้อมในแต่งหน้านำผมทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันถ่ายรูปนี้เล่นๆดีกว่า
ทุกคน
กระเป๋าหวานเจี๊ยบไม่เยือนค่ะ
หนุ่มมาก็จะเต็มเลยหรอ
ไม่รู้ว่าอะไรเก
อะไรนะ
อย่ามามุมกล้องอย่างนี้ใส่ฉัน
ทำไมอะคะ
ฉันไม่ได้ผิวดีเหมือนแม่ชมนะ
โอ้โหวันนี้แม่ชมมาออกงานอะไรคะ
งานคณะเป็นการตอบแทนคุณลูกค้าทุกท่านที่แบบพุชยอดให้แบบว่าปัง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 สองล้านขวดเลยทีเดียว
จะเห็นวันนี้อาจารย์เอกเงียบทำไมคะ
ถุงเท้าแม่มันหลุดมาคล้ายถุงยางเลย
ก็หวานบอกแล้ว
เหมือนถุงยางที่ใช้แล้วอะยังไงอะลูกเอ้ยเสื้อทอนนะคะใส่วันนี้สวยวันปรืน
ทำไมแต่งรูปนานเหรอ
บอกไม่ถูกอะคุณภาพมันไม่ค่อยดี
แม่ป้อมแต่งหน้าพี่หวานสวยมากวันนี้
ไม่มันสวยจากข้างในมึงอยากให้กูพูดอะไรกูรู้อีก
เคยเห็นแบบที่มันสวยแล้วมันมีความ happy มีความสุขอิ่มเอิบพลังงานมันจะผิดกันนะคะ
เหมือนแม่ป้อมตอนนั้นใช่ไหมคะ
ตอนไหนมึงไม่ต้องเสือกข้างในอ่ะชมพูกว่าเสื้อนะคะ
เฮ้ยเราก็ต้องมีการทำคอนเทนต์กันก่อนที่จะ
ไม่รู้ถ่ายไปแล้วก็ไม่รู้จะได้ลงว่าหรอแล้วก็ถ่ายถ่ายไปก่อน
เป็นไงคะแม่ช่วงนี้ชีวิตรู้สึกว่าแบบได้ทำงานทุกวันเลยใช่ไหมได้ข่าวมา
เออไม่ได้พักเลยอะ
พูดถึงเรื่องปารีส Fashion Week ดีกว่าย่าไม่ได้ไป
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่ได้ย่าไม่ได้ไปนานมาแล้วเป็นไงบ้างสามปีที่ผ่านมา
ก็คือเขาไม่ใส่แมสกันแล้วเลย ตอนแรกเราก็แบบเหรอวะแต่เราเราก็เนียนๆไป
แฟชั่นมันเปลี่ยนไปไหมสามปีที่ผ่านมาจากการที่เขาเงียบสงบจนมาถึงตอนนี้
เขาก็เดินกันของเขามากันแล้วต้องพักหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาเพราะว่าการเดินทางมาของเราคือมันลำบากนะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเอเชียก็ยังจะยังไม่ยังไม่กลับมาเช่นจีนอะไรเงี้ยก็คือยังไม่กลับมาแบบว่าทวงบัลลังก์เขาก็คือตลาดใหญ่ของเอเชียถูกไหม
ก็มันวายโดยรวมก็ก็คือคักแล้ว
ดาราสาวและเป็นนักธุรกิจสาวตอนนี้เป็นยูทูบ
เบอร์สาว
ก็ไม่ยังไงก็คือแบบมันสักวันมันก็ต้องทำแหละก็เออไม่ต้องคิดเยอะทำไปเลย โลภอ่ะอยากอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่าก็ไม่มีปัญญาทำเหมือนกัน ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไป
ก็จะพยเออก็จะลองลองดูลอง
พยายามนะครับพยายาม
เออจะพยายามด้วย
เราต้องถามรุ่นพี่ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าคะที่ทำ YouTube มาอย่างแบบ สองร้อย กว่า อี พี
สองร้อยกว่า อี พี เลยเหรอ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันรู้สึกว่ามันต้องเป็นภาระว่ะ หรือว่ามันฝืน เฮ้ย แกต้องออกทุกวันนี้วันนี้วันนี้อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ออร์แกนิกอ่ะหนูเข้าใจเราป่ะ
เข้าใจ
คืออยากทำอะไรก็ทำ
ขอออกตัวไว้ก่อนว่าอาจจะมีช่วงกลับไปนึกหรือว่าช่วงที่ไม่ inspire อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยนิสัยก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแบบว่าล้มเลิกอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าทำก็แบบว่าตั้งใจจะทำ
โอ้ยอาจจะไม่ได้แบบว่าพบกันทุกวันพฤหัสอะไรเงี้ย
เขาพาดพิงเราหรือเปล่าเราพบกันทุกวันพฤหัสเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูหรือเปล่า แต่เราอยากทาย
อย่าลืมไป subscribe กันด้วย
ในช่องอะไรนะคะ
ช่องฉันชื่อช่องอะไรวะ เออ My Material World แหละ
รู้คลิปตอนไหนไม่รู้เรากดแจ้งเตือนไว้รอ
ใช่ เป็นเซอร์ไพรส์ไง
อ่ะเราต้องเตรียมพลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปั๊มนมแล้วก็ไปทำงาน
ย่าปั๊มนมหมดกี่เดือนแล้ววะตอนเนี้ย
นี่ก็น้องเกลก็จะเจ็ดเดือนแล้วไง
ไหนว่าจะเลิก
ลงไม่ได้อ่ะ คือตั้งใจว่าจะให้นางกินนมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งปี อ๋อน้องเกลก็กินนมรสฟัวกราวอย่างนี้อ่ะแยกแยกแยก
ไม่สั่ง
เข้าไปเลยมันจะเข้าไปยังไง
เร็วมานี่หน่อย
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday เชิญเลยค่ะคุณชมพู่ Happy birthday Happy เอ้า
Happy birthday Happy
ขอคีย์ด้วย
birthday Happy birthday to you
มีความสุขมากๆค่ะพ่อ
กระเทยไม่เคยต้องพักค่ะ ไม่ต้องพักค่ะทำต่อไปค่ะ
โอเคค่ะ
เจริญรุ่งเรือง
สาธุค่ะ
แดกค่ะ
ขอให้เขาใช้ผ้าดีๆซักมันไม่หด
งานไม่ลง
ลงแต่
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ เธอดูสิ ฉันไม่สวยเลย
หน้าเธอสวยจะตายวันนี้หน้าเขาสวยไหมวันนี้ซูมหน้าเขา
อ่ะแม่ก่อนที่แม่จะไปทำงานหนูอยากรู้ว่าอะไรที่
ค่ะ
ทำให้แม่อะแบบผิวพรรณเปล่งปลั่งมาได้จนแบบขนาดนี้
อันนี้ก็ต้องพูดว่ามันเป็นเรื่องของบุญเก่า
แม่ก็แบบว่าสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน แล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็ตื่นมาใส่บาตรทุกเช้าสะสมบุญ
ตัว
ส่วนหนึ่งมันก็คือส่วนหนึ่ง
จะพูดว่าบุญเก่าก็คงไม่ผิด เพราะว่าเป็นบุญเก่าที่เราเนี่ยแบบว่าเหมือนดูแลตัวเองมานานตั้งแต่ก่อนช่วงท้องแล้ว ก็คือว่าบำรุงทุกทิศทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายๆคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าแม่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของสักคณะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ใช่ไหมคะ ซึ่งคือแม่ก็เตรียมตัวแหละ ช่วงที่เราท้องเนี่ยร่างกายเรามันก็จะ
โดนดึงทั้งเรื่องของสารอาหารแล้วก็
ฮอร์โมนต่างๆใดๆ
อะไรเงี้ยเออเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือ
เรียกได้ว่าอัดคอลลาเจนเต็มที่ค่ะถึงตอนนี้ก็คือจนท้องแล้วจนคลอดน้องแล้ว
อืม
ถือได้ว่าบุญเก่าก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้าง ช่วงที่เราหยุดทานไปเนี่ยก็ยังแบบว่าเออของเก่าที่เราสะสมไว้เนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ประกอบกับว่าเราก็พยายามแบบว่าเออดื่มน้องดื่มน้ำทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยคอลลาเจนมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะ
อืม
แต่ว่าสำหรับแม่เนี่ยแม่รู้สึกว่าแบบเม็ดเนี่ยมันสะดวก เราสามารถพกพาไปได้ทุกที่ ใส่ปากกรึบ
กึบจบ
อ่า แล้วก็คือมันก็คือจบแล้ว อ่ะ กรึบเข้าไปเม็ดเดียวอะไรเงี้ยเออมันง่าย
มันง่ายมากๆจริง
ซาคานะคอลลาเจนโรสโกเนี่ยนะคะ คือเขาก็มาในรูปแบบของ softgel ทานง่าย เป็นรูปปลาน่ารัก ซึ่งในหนึ่งเม็ดเนี่ยก็คือไม่ได้มีแค่คอลลาเจนนะ แต่ว่ายังมีอาหารผิวนะอีก สิบเอ็ด ชนิดรวมกันอยู่ในเม็ดเดียวเลยทีเดียว
ครบถ้วน
ถูกต้อง และที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้น่าเชื่อถือมากๆเลยก็เพราะว่าคิดค้นนะคะ แล้วก็วิจัย แล้วก็ผลิตนะคะ โดยแลบที่เชี่ยวชาญนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องของคุณภาพนี่ก็คือ วางใจได้
เราก็ถึงได้เป็นพรีเซนเตอร์มาถึงจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้องก็ถึงปีที่สองแล้วเลยทีเดียวก็หนังที่บอกนั่นก็จะเป็นรูปแบบของ
อืม
softgel น่ารักปะ
น่ารักกุ๊กกิ๊กอันนี้
สีชมพู
beauty blogger ในซีต้องทำยังไงนะคะ
เนี่ย
เอ
เออ
อเออ
แต่ถ้าช่วงเธอเร่งๆเธออัดๆเธอก็สองเม็ดเลยก็ได้นะ
ก็แล้วแต่ตามอัธยา
เออแล้วแต่ แม่ต้องเออไปปรากฏกายก่อนนะคะเพราะว่า
เตรียมยนต์โฉมแล้วใช่ไหมคะ
สวยแล้วอะไรแล้วไปก่อน
คุณชมพู่เต็มเลย
เอาไปให้น้องเกลสักตัวหนึ่ง
ขโมยเหรอ
แล้วเราก็เดินตามคุณชมพู่ไปด้วย
เปิดมาแล้วก็เห็นทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ
เออ
Reference ในการเดินครั้งนี้คือ
เดินไปขายคอลลาเจน
ก็คือว่าเบาไม่ได้
ถ้าเราไปธรรมดาเราจะไม่ใช่เป็น fashion icon เหมือนแม่ชมนะ
ยอมใจไหลอันนี้นะอี
ก็ต้องตั้งก็ต้องแหวกก็ต้องสับ
สับปากหวานเจี๊ยบสัก อี พี เวลาสัก อี พี เวลา มันน่าจะกันอีกจ้ะลวกจ้ะ
เอ้าทำไมเรากลับมาล่ะ
ก็ผู้จัดการไงบ้าดารา พอฉันจะกลับถึงรถแล้วนะ เธอฉันรู้สึกว่าปวดขี้ก็ไปห้องน้ำอย่าหาดูกับพี่ชม
One year later.
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องได้ถ่ายรูปแล้วฉันรอนักข่าวมานานมาก
นักข่าวช้าจังเลยอ่ะฉันจะถ่ายรูปกับพี่ชม
วีนเหรอวีน
ขอท่าพุ่ง
พี่ชมอะไร
นะไฟค่ะไฟ
ไฟมาเลยค่ะสาดค่ะ อาริโอเข้ามาค่ะเร็วๆค่ะจะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะเมื่อกี้ จะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะ พี่ชมสวยมากค่ะพี่โอหัวสว่างมากค่ะ
โอเคแล้ว
นึกว่าไปอุ้มลูกมา
เราต้องยิ้มนะ
มีอะไรจะเอ่ยถึงพรีเซนเตอร์สาวของเราไหมคะ
ไม่รู้จะเอ่ยอะไรเลยว่า
ใจเอ่ยทั้งวันเลย
เอ่ยทุกวันดีใจที่แบบว่าก็ขอบคุณพี่หวานขอบคุณพี่ชมแล้วก็พี่หวานด้วยพี่หวานนี่คือคือที่สุด
โอ้แต่ขนาดนั้นเลย
แบบว่าเป็นทุกอย่างให้พวกเราเลยนะคะแล้วก็อะไรแบบเราอยากได้อะไรอยากให้เกิดอะไรขึ้นพี่หวานก็ support พวกเรามาจนถึงวันนี้สองปีแล้วแล้วก็ผ่านอะไรกันมาด้วยกันแล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานกันมาด้วยกันจนถึงวันนี้ก็ดีใจที่มีพี่ชม อย่างที่ว่าบอกเป็นร่มโพล่มไทร
ไม่บอกแล้วว่าให้เอาผ้า
เป็นปูชนียบุคคลแล้ว
ไม่เคยรู้สึกคิดผิดเลยที่มีพี่ชมเป็นส่วนของครอบครัว
ขอบคุณมากเลยครับอ่ะคุณหนึ่งละคุณหนึ่งพูดอะไรบ้างนิดนึงส่วนใหญ่เป็นน้องวาวพูดแล้ว
ก็ดีใจที่ได้พี่ชมมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็
ไปด้วยค่ะ
แล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วยที่เดินไปบอกพี่พี่ว่าอยากให้มาช่วยโก
อ่ะแล้วให้แม่พูดอะไรถึงน้องๆแล้วกับพูดถึงสักนะรถส่งเราด้วย
จริงๆสองล้านขวดเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกอะไรเงี้ยก็เรื่องของคุณภาพเรื่องของมาตรฐาน product อะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแต่ว่าเขาสองคนก็คือสู้ด้วยในเรื่องหลังบ้านเรื่อง marketing เรื่องอะไรเงี้ยทุกอย่างอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ตัวแทนทุกคนมั่นใจนะใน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 สองคนนี้นางสู้ตายจริงในเรื่องของ
ไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรก็ตามคุณเบสจะโทรบอกพี่หวาน แต่มันเกิดอย่างเงี้ยพี่อาจจะเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะจัดการหลังบ้านให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะคะหมาบอกหวานไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
จะจะบอกทีมเอ่อตัวแทนทุกคนว่าแบบคือเขาเขาจัดเต็มแล้วก็คือเขาเขาไม่ทิ้งแน่นอนอะไรเงี้ยเขาคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ ยกระดับอะไรเงี้ยตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเมื่อกี้คิดว่าสิบล้านขวดก็ไม่ไม่ไม่น่ายาก
เห็นไหมแม่สะกิดอีกแล้วกดดันเล็กน้อยแต่ว่าไปถึงแน่นอน
เราต้องรอดูความสำเร็จกับสิบล้านขวดต่อไปในอนาคตค่ะ
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นเราจะเป็นทีมผ้าเจ็ดสี
เออ
แล้วพูดแล้วนะแม่นะ
ขอบคุณคุณหนุ่มคุณวาวค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะน้องย่าวันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นมันนานๆออกงานที
เขาเปิดเปิดเข้าไป
ยิ่งใหญ่จะตกใจแล้วก็
มีความเดิน
ดังมากสุดไปเลยอ่ะ
วี ก็คือแบบว่าเหมือนนางก็ดีใจเนาะแบบคิดไปเองมานางดีใจนาง
เขาดีใจด้วยใช่คือตัวแทนก็คือดีใจอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือคุณหนึ่งคุณวางก็ต้องยิ่งดีใจเข้าไปอีกกับสองล้านขวดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
ต้องจุกๆไปเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอสิบล้านขวดแล้วเราจะมาถ่ายกันใหม่ตามที่บอกนะคะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะให้แม่ไปพักแล้วแม่เหนื่อยแล้วต้องกลับไปปั๊มนมต้องไปหาน้องเกลละแต่ว่าพายุอีกเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย